กราบสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูและผู้ติดตามของช่องYuGiToกันทุกท่านกันเลยนะครับผม วันนี้เราก็ยังอยู่กับผม YuGiToกันนั่นเอง และเราก็ยังอยู่กับเว็บ VIP Stone Shop นะครับผมซึ่งเป็นเว็บเปิดใหม่ที่เราเพิ่งมารีวิวกันเมื่อวานนั่นเองครับ ก็เป็นธรรมเนียมของทางช่องเรานะครับ ก็อย่าลืมสมัครสมาชิกนะครับ ก็กดสมัครเดี๋ยวนี้เลยแล้วก็ใส่ชื่อแล้วใส่รหัสผ่านครับ คนที่มีแล้วเข้าสู่ระบบไปโลด และเราก็เข้ามาที่หน้าหลักกันแล้วนะครับผม ก็สินค้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไม่มีการอัปเดตนะครับ และบริการก็มีบริการเติมเงินนะครับ เป็นสามารถเติมเครดิตเพิ่มเลยทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับและอันนี้เป็นโค้ดของเราที่จะแจกให้ดีนะครับผมสำหรับวันนี้แล้วก็เป็นเกมสุ่มนะครับแล้วไว้เราจะมาสุ่มกันสักวันหนึ่งครับ ถ้าไม่ลืม ก็เป็นโค้ดของเรานะครับวันนี้ V I <coughs> ฟังกันชัดๆนะครับ VIP ขีดขีดนี้น่าจะเป็นลบนะ G ใหญ่ E ใหญ่แล้วก็ 7 นะครับ อีกครั้งนะครับ VIP ขีด G ใหญ่ E ใหญ่แล้วก็ 7 นะครับ กดไปเลย โค้ดนี้เคยถูกใช้ไปแล้วนะครับ ก็ ซึ่งไอที่จิถ้าปกติมาก็จะคนที่เคยใส่ไปแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นของทุกคนก็จะขึ้นอีกแบบนึงว่าจะได้กี่บาทนะครับ ส่วนผมกดใช้ไปแล้วนะครับ คือก็เผลอกดแล้วลั่นไปนะครับ ก็ขอประทานโทษนะครับที่มันเกิดแบบนี้ ก็วันนี้มาไวไปไวนะครับ ก็เพราะว่ามาแค่แจกเฉยๆก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่อง YuGiTo นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราและคอนเทนต์ใหม่ๆด้วยนะครับ และท่านใดต้องการให้ผมลองเล่นเกมไหนลองทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วผมจะมาไล่ตอบทีหลังนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย เจอกัน